ฮัลโหลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลินโหรบันดาลทรัพย์นะคะ คลิปนี้ลินจะมาพูดถึงเรื่องการดูดวงไพ่ยิปซีหรือไพ่ออราเคิลนะคะ ก่อนจะไปฟังกันนะคะลินรบกวนพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินด้วยนะคะ การดูดวงแบบไพ่ มันเป็นข้อแตกต่างนะคะลินไม่สามารถกล่าวได้ว่ามันจะเป็นข้อดีกว่าหรือข้อเสียกว่า เมื่อเทียบจากการดูดวงแบบ จักรราศีหรือดวงแบบ7ตัว4ฐานหรือ7ตัว9ฐานนะคะ คือก่อนจะลินมาเป็นหมอดู7ตัว9ฐานได้หรือหมอดูโหรจักรราศีได้เนี่ย คือลินเมื่อก่อนก็เป็นหมอดูไพ่ยิปซีแล้วก็เป็นหมอดู ไพ่ออราเคิลมาก่อน คือที่ลินก้าวกระโดดมาเป็นหมอดู7ตัว9ฐานและหมอจักรราศีได้เนี่ยเพราะลินต้องการการดูดวงที่ค่อนข้างจะแม่นยำสามารถคำนวณคาดคะเน วันเดือนปีแบบเป๊ะๆเลย ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นได้บ้าง แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วศาสตร์ไพ่ยิปซีและก็ศาสตร์ไพ่ออราเคิลก็ทิ้งไม่ได้ค่ะ ศาสตร์ยิปซีแล้วก็ศาสตร์ไพ่ออราเคิลนั้น ข้อแตกต่างมันก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ คือจุดยืนของศาสตร์ไพ่ยิปซีและศาสตร์ไพ่ออราเคิลเนี่ย คือจะบอกได้ว่าพวกนี้คือการทำนายดวงมันเกิดจากพลังงานที่แม่หมอผู้ซึ่งเปิดไพ่ สื่อกับลูกดวงที่เป็นผู้จับไพ่หรือผู้เลือกไพ่เข้ามา แม่หมอเนี่ยจำเป็นจะต้องมีสมาธิมีสติแล้วก็มีปัญญามากพอในการทำนายทายทักออกมาว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้น หากช่วงนั้นหรือช่วงไหนแม่หมอดวงตก หรือแม่หมอช่วงนั้นเบลอๆนิดๆหน่อยๆหรือว่าไม่สามารถที่จะ ตั้งสติและสมาธิในการจับไพ่ได้ 100% เต็ม การทำนายดวงครั้งนั้นก็จะมีความคลาดเคลื่อน เพราะการทำนายไพ่ยิปซีนั้น original ดั้งเดิมเลยเนี่ย มาจากศาสตร์ตะวันตกก็คือศาสตร์พวกแม่มดเนาะ คือเขาก็จะมีการใช้พลังเวทมนต์ใช้พลังจิตใช้พลังกระแส ในการจับไพ่ในการทำนายทายทักคนอื่นๆก็แล้วแต่ ในสมัยก่อนเลยค่ะสมัยที่ยังมีคนเร่ร่อนเนาะที่เขาเรียกว่าคนยิปซี เขาก็จะใช้วิธีการในการดูดวงใช้ในการจับไพ่นี่เนี่ยแหละในการทำมาหากิน ซึ่งศาสตร์ในการดูดวงนี้แล้วก็ศาสตร์ในการทำนายทายทักนี้คนเอเชียเรา นำเข้ามาหรือรับเข้ามาจากศาสตร์ตะวันตกมาสู่ศาสตร์เอเชียเราค่ะ การทำนายดวงแบบ ไพ่ยิปซีหรือไพ่ออราเคิลนั้น ข้อแตกต่างจากการดูดวงแบบ7ตัว9ฐานหรือ โหราศาสตร์เนี่ยคือ การที่เขาสามารถอ่านความรู้สึกได้ อ่านความคิดตรงนั้นได้ หรือแม้กระทั่งอ่านแผนณตอนนั้นๆได้ พี่คะพี่คะ ผู้ชายคนนั้นเขาจะคิดยังไงกับหนูคะ พี่คะพี่คะ ตอนนี้ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขายังคิดทำร้ายหนูด้วยวิธีไหนคะ พี่คะพี่คะสัมภาษณ์งานนี้มีโอกาสจะได้ไหมคะเขาจะรับหนูไหม พวกนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างที่ ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลสามารถตอบคำถามและบรรยายรายละเอียดได้ดีกว่าศาสตร์ที่เป็นตัวเลขศาสตร์ที่เป็นของแบบโหราศาสตร์ไทยและจักรราศี แม่หมอหรือพ่อหมอบางคน ก็จะมีการนำศาสตร์ไพ่ยิปซีและการอ่านไพ่ออราเคิลมาเป็นตัวประกอบในการอ่าน7ตัว9ฐานแล้วก็อ่านโหราศาสตร์ด้วยค่ะ เพราะมันมีความละเอียดในการอ่านความรู้สึกบรรยายความรู้สึกหรือแม้กระทั่งอ่านความคิดอ่านความรู้สึกได้ดีแล้วก็ได้มากกว่า ศาสตร์ที่เป็นตัวเลข หรือแม้กระทั่ง การมัดใจคนคนหนึ่ง ซึ่ง เป็นไปได้ยากมากเลยนะคะเพราะคนเราไม่มีความชอบ108,009แต่ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลเนี่ยก็สามารถบรรยายได้ละเอียดถึงว่าคนคนนี้ชอบแสงสลัวแสงทึบแสงอะไรอย่างเงี้ย ชอบความหวานมากน้อยโรแมนติกมากน้อย ความเอาใจใส่มากน้อยจู้จี้มากน้อยอะไรอย่างงี้ได้เลยทีเดียวเชียว แล้วถ้าท่านคนไหนเนี่ย มีประสบการณ์ในการดูดวงมากพอท่านจะรู้สึกว่าหมอดูที่อ่านไพ่ นะไม่ว่าจะเป็นไพ่ออราเคิลหรือไพ่ยิปซีนะ จะมีความใส่ใจลงรายละเอียด ลงถึง detail ทางด้านความรู้สึก มากกว่าหมอศาสตร์ตัวเลข มันไม่สามารถเทียบกันได้ค่ะว่าหมอดูชนิดไหนดีกว่ากันหรือว่าศาสตร์ไหนดีกว่ากันมันคือความรู้สึกแล้วมันคือ ความพอใจของลูกดวงแต่ละคนค่ะว่าเขาชอบแบบไหนมากกว่ากันบางคนก็จะชอบแบบ เฮ้ยตอบคำถามตรงเป๊ะตอบคำถามแบบตรงใจหรือตอบคำถามแบบเชิง structure เนาะหรือเชิงแบบโครงสร้างของทิศทางชีวิตไปทางไหน ลินก็แนะนำไปทาง7ตัว9ฐานหรือทางโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าเกิดทางความรู้สึก ทางความ บรรยายถึงความคิดความอ่าน เชิง ไม่สามารถจับต้องได้ก็คือเชิงนามธรรมนะ ก็แนะนำให้อ่านทางไพ่ยิปก็คือมาดูดวงทางไพ่ยิปซีและทางไพ่ออราเคิลมากกว่ากันค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถจะติดต่อลินได้นะคะ ลินก็จะมี บริการ การดูดวงเชิงไพ่ยิปซีออราเคิล7ตัว9ฐานและก็ทางโหราศาสตร์ค่ะ ราคาก็จะแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับ ระยะเวลาแล้วก็ ลักษณะการดูดวงที่คุณลูกดวงสนใจจะดูนะคะ ยังไงก็ลินก็จะทิ้ง ข้อมูลติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการ รับฟังแล้วก็ ติดตามตลอดเสมอมานะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ